คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์งาน เชิญออกไปด้วยค่ะ
ได้ไงอะคะ คือคุณยังไม่ได้ถามคำถามฉันสักคำเลยนะคะ
ก็ในรายละเอียดการสัมภาษณ์งานก็ระบุอยู่ว่าต้องมีประสบการณ์การทำงานไม่น้อยกว่าสามปีถึงจะทำงานที่ร้านอาหารที่นี่ได้ไม่ได้อ่านหรือไง
ขอโทษค่ะ คือฉันคิดว่าประสบการณ์ของฉันมันน้อย ฉันก็เลยไม่ได้ระบุลงไปอะค่ะ แต่แม้ว่าประสบการณ์ของฉันยังไม่ถึงสามเดือน ฉันจะตั้งใจเรียนรู้และพัฒนา และใช้ความสามารถที่มีทำงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
อะไรนะไม่ได้ระบุงั้นเหรอ ถ้าแค่นี้ยังไม่รอบคอบแล้วจะทำงานที่นี่ได้ยังไงประสบการณ์ก็ไม่มี เฮ้ยน่ารำคาญจริงเลย
ผู้จัดการครับ เกิดเรื่องแล้วครับ
กระเป๋าน้องผมราคาเจ็ดหมื่นจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยเห็นไหมว่ามันเลอะเทอะหมดแล้ว
ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ แต่ว่า เงินมากขนาดนั้นผมชดใช้ให้คุณลูกค้าไม่ได้หรอกนะครับ
คุณนุ่นคะ นั่น
นี่ทำไมไปทำกระเป๋าราคาแพงของคุณลูกค้าเขาเสียหายแบบนั้นล่ะฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะ
เออขอโทษนะคะ กระเป๋าใบเนี้ยราคาค่อนข้างแพง ถ้าจะให้ชดใช้ยังไงเงินเดือนของน้องก็ไม่พอที่จะชดใช้ให้หรอกนะคะ
คุณจะมายุ่งอะไรด้วย นี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากจะให้ชดใช้ค่าเสียหายเนี่ย คุณลูกค้าช่วยแสดงใบเสร็จของกระเป๋าใบนี้ แล้วก็ส่งให้ร้านประเมินความเสียหายของกระเป๋าได้เลยนะคะ
เออช่างเถอะ ไปเรากลับบ้านกัน
ทำไมอะพี่
ฉันไม่ได้จะหาว่ากระเป๋าของคุณลูกค้าเป็นของปลอมหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าขั้นตอนการชดใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึง ฉันกลัวว่าคุณลูกค้าจะไม่คุ้มกับค่าเสียเวลารอนะคะ
นี่เธอ
พอได้แล้ว ฉันอายเขาไปรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไป
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้เนี่ย ผมคงแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
นี่อย่าคิดนะว่าแค่เข้ามาช่วยเรื่องแค่นี้แล้วเธอจะได้ทำงานที่นี่ฝันไปเถอะ
เก่งมากเลยนะคะ คุณนี่ไหวพริบดีจริงๆ ผู้จัดการคะ คุณไปรับคนแบบนี้เข้ามาจากที่ไหนเหรอคะ
เอ่อคุณนุ่นคะฉันยังไม่ได้รับเธอเข้าทำงานหรอกค่ะพอดีว่าเธอมีประสบการณ์การทำงานไม่ถึงสามเดือนเลยอะค่ะ
งั้นเหรอคะ แต่ว่าคุณเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานมามากกว่าสามปีแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่เห็นแก้ปัญหาอะไรเลยอะ ฉันขอดูเรซูเม่คุณหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
งั้นฉันตกลงรับคุณเข้าทำงานเลยละกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าอาหารของร้านคุณถูกปากฉันเนี่ย ฉันจะร่วมลงทุนกับโปรเจกต์ใหม่ของคุณแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณไอซ์
ร้านฉันก็ออกจะดูดี ดูสิ แต่งตัวอะไรมาเนี่ย ไม่รู้กาลเทศะซะเลยอะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มากันสองท่านนะคะ
ตอนนี้ยังมีห้องส่วนตัวว่างอยู่ไหมคะ
อ๋อ พอดีว่าห้องส่วนตัวของทางร้านเราเนี่ยรองรับสำหรับลูกค้าห้าท่านขึ้นไปนะคะ
พอดีว่าเราต้องคุยเรื่องธุรกิจอะค่ะ ก็เลยอยากได้ห้องส่วนตัว คุณพอจะช่วยเราหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทั้งสองท่านต้องการห้องส่วนตัวใช่ไหมคะ เชิญทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
มันนี่เลยยูกิกี้ สองคนนั้นน่ะ แค่ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้วว่าไม่มีเงินน่ะ จะไปเปิดห้องส่วนตัวให้ทำไมเนี่ย แล้วที่บอกว่าจะมาคุยธุรกิจกันนะ ก็คงจะเป็นธุรกิจเปิดร้านส้มตำเลยสิไม่ว่า
ผู้จัดการคะ ห้องส่วนตัวก็ไม่ได้มีลูกค้าใช้นะคะ ทำไมลูกค้าทั้งสองท่านนั้นถึงจะใช้ไม่ได้ล่ะคะ ฉันคิดว่าเราไม่ควรตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ
พอพอพอ อย่าให้รู้นะว่าสองคนนั้นสั่งอาหารแค่สองจานอะวิกกี้ เธอรีบไปบอกให้พวกนั้นอะสั่งไวน์ราคาแพงๆด้วยล่ะ
ฉันไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วล่ะค่ะ
ได้ค่ะ ทั้งหมดสองรายการนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ นี่คุณจะไม่แนะนำให้ฉันสั่งอะไรเพิ่มสักอย่างสองอย่างเหรอคะ
ทางร้านอาหารของเราอยากให้ลูกค้าได้เลือกในสิ่งที่ชอบนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะ
ถ้างั้นฉันเอาเมนูนี้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ไอซ์ฉันว่าร้านเนี้ยบริการค่อนข้างดีเลยนะ
นั่นสิ แถมไม่ยัดเยียดให้ลูกค้าสั่งอาหารเพิ่มด้วย
อืม
ว่าไงนะ ไม่ได้สั่งเครื่องดื่มเลยเลยเหรอ โอ้ยวิกกี้ เธอเป็นหัวหน้าพนักงานนะ ไม่คิดถึงรายได้ของร้านบ้างเลยหรือไง เราสั่งอาหารแค่นี้ร้านเราจะได้กำไรอะไรล่ะ นี่ แค่ค่าจ้างวันนี้เธอยังไม่ได้เลย
ผู้จัดการคะ แต่มันเป็นสิทธิของลูกค้าที่จะสั่งเท่าที่ลูกค้าต้องการไม่ใช่เหรอคะ เราจะไปยัดเยียดในสิ่งที่ลูกค้าไม่อยากทานไปทำไมล่ะคะ ตราบใดที่อาหารของร้านเรารสชาติอร่อยอะแล้วบริการได้ดีเหมือนเดิม ยังไงร้านเราก็ต้องมีลูกค้าค่ะ
เธอกล้าเถียง
ขอโทษนะครับ คือผมต้องการห้องส่วนตัว เดี๋ยวจะมีเพื่อนของผมตามมาอีกสิบสองคน ที่นี่ห้องส่วนตัวว่างอยู่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้ห้องส่วนตัวของเราเต็มหมดแล้วอะค่ะ มีโต๊ะใหญ่อะค่ะ เป็นโซนด้านนอกบรรยากาศส่วนตัวเหมือนกัน คุณลูกค้าสะดวกไหมคะ
งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมจะมาอีกทีครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณลูกค้า เดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ ฉันจะรีบไปจัดเตรียมห้องให้เลยค่ะ นี่วิกกี้ รีบไล่ลูกค้าพวกนั้นออกไปจากห้องได้แล้ว แล้วก็จัดห้องให้เรียบร้อยด้วย
ไม่ค่ะ ลูกค้าทั้งสองท่านนั้นนะเขาเพิ่งเข้าไปเอง แล้วก็ยังไม่ได้ทานอาหารเลยนะคะ
นี่ตกลงจะเอายังไงครับ ผมรอมานานแล้วนะครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ผมเปลี่ยนร้านแล้วนะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ตอนนี้ห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญด้านในเลยนะคะ โทษนะคะ พอดีว่ามีลูกค้าจองห้องนี้ไว้แล้ว กรุณาย้ายไปโซนด้านนอกด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะผู้จัดการ เอ่อขอโทษลูกค้าทั้งสองท่านด้วยนะคะ เชิญรับประทานอาหารต่อได้เลยค่ะ ผู้จัดการคะ ไปกันเถอะค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
แค่นี้ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอคะ ฉันบอกว่ามีลูกค้าจองห้องนี้ไว้แล้ว เชิญออกไปด้านนอกด้วยค่ะ
น่าขำจังเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ฉันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
มีอะไรน่าขำอะคะ ฉันแค่เชิญออกไปด้านนอกนะคะ ไม่ได้เชิญออกไปนอกร้านอ๋อแต่ถ้ารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถชำระเงินได้เลยนะคะ อาหารก็ดูมีแค่ไม่กี่อย่างเนี่ย น่าจะมีเงินจ่ายใช่ไหมคะ อุ๊ย แต่ถ้ามีเงินไม่พอจ่ายเนี่ย คุณลูกค้าลองข้ามไปอีกซอยดูนะคะ แล้วก็ลองไปขอเงินคนแถวนั้นดูอะค่ะ เขาน่าจะพอมีอยู่นะคะ
คุณรู้ได้ยังไงคะว่าพวกฉันไม่มีเงินจ่ายอะ
ทำไมจะไม่รู้ล่ะคะ ก็ดูจากสภาพแล้ว <laughs> ฉันให้เขามานั่งในร้านเนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้วค่ะ
เออขอโทษด้วยนะคะ คือผู้จัดการเขาไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ คือร้านเราเนี่ยต้อนรับลูกค้าทุกคนค่ะ
แล้วนี่ต้องให้ผมรออีกนานแค่ไหนครับเนี่ย แล้วนี่อะไรครับ ในบอกห้องว่างไง ถ้าบริการแบบเนี้ยผมขอยกเลิกนะครับ แล้วอย่าหวังว่าผมจะกลับมาที่นี่อีก เสียเวลาผมมากๆเลย
เอ่อเดี๋ยวสิคะคุณ คุณคะคุณ เห็นไหมว่าเราเสียลูกค้ารายใหญ่ไปแล้วเนี่ย เธอกำลังทำให้ร้านน่ะเสียรายได้ก้อนโตไปนะ ถ้าเธอยังทำงานแบบนี้อยู่อะก็อย่าหวังว่าจะได้ขึ้นเงินเดือน หรือว่าได้โบนัสเลย แค่ทิปรายวันเนี่ย เธอก็จะไม่ได้
ไล่ลูกค้าออกจากร้านแบบเนี้ย นี่เป็นสไตล์การบริการของร้านนี้เหรอคะ พอเถอะไอ้ ไปกันเถอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้า คือฉันต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ร้านของเราทำผิดจริงๆค่ะ ฉันขอรับผิดชอบเองค่ะ เดี๋ยวฉันจะสั่งเมนูสุดพิเศษของทางร้านให้พวกคุณสองเมนูนะคะ เพื่อเป็นการขอโทษ
สั่งเพิ่มให้สองเมนูเลยเหรอคะ แต่ว่าราคามันไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันอยากรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ฉันอยากให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีกลับไปอะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลย คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
ไม่หรอกค่ะจำนวนเงินที่ฉันเสียไปอ่ะมันไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกของคุณลูกค้าที่มีต่อร้านของเราหรอกนะคะ หน้าที่ของฉันน่ะคือสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าให้กลับมาใช้บริการที่ร้านของเรานะคะ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะจัดการหักเงินเดือนของเธอเอง
งั้นเอาเป็นว่าอาหารอีกสองอย่างที่จะเพิ่มให้พวกฉันเนี่ย พวกฉันขอไม่รับนะคะ พาคิตตี้ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอ่อ มีส่วนไหนภายในร้านของเราที่คุณไม่พอใจไหมคะ
คุณนุ่นคะ พอดีว่าลูกค้าสองคนนี้ค่ะ เข้ามาในห้องอาหารส่วนตัวของเรา แต่ว่าสั่งอาหารแค่ไม่กี่จานเองอะค่ะ ฉันเกรงว่าจะไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราอะค่ะ
คุณก็เลยจะไล่เขาออกไปงั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้ไล่เขาออกจากร้านนะคะ ฉันแค่เชิญเขาออกไปนั่งโซนด้านนอกอะค่ะ พอดีว่ามีลูกค้ากลุ่มใหญ่ต้องการใช้ห้องอะค่ะ ฉันก็เลย
คุณเตยคะ คุณกำลังจะไล่ลูกค้าสองคนนี้ออกไป คุณทำผิดนโยบายของร้านเราอยู่นะคะ คุณทำแบบเนี้ย คุณมีสิทธิ์โดนไล่ออกได้เลยนะคะ
คุณนุ่นคะ คุณนุ่นจะไล่ฉันออกเพียงเพราะว่าลูกค้าสองคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ใช่นะสิคะ เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังจะทำให้ฉันเนี่ยเสียลูกค้าคนสำคัญไป
คนสำคัญ
ลูกค้าสองคนเนี่ยคือคนจาก JPC Group ที่จะเข้ามาพูดคุยเรื่องการลงทุนขยายแฟรนไชส์ของร้านเราค่ะ
ว่าไงนะ
ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ย คุณก็ช่วยกลับไปทบทวนแล้วก็พิจารณาตัวเองด้วยนะคะ ว่าทำอะไรลงไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่สำนึกผิดเนี่ย ฉันก็ไม่ใช่คนใจดีที่จะเก็บพนักงานนิสัยแย่ๆแบบคุณไว้นะคะ ทีนี้ก็ออกไปได้แล้วค่ะ ฉันต้องขอโทษคุณไอซ์แล้วก็คุณคิตตี้สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ฉันไม่คิดเลยว่าพนักงานของฉันเนี่ยจะทำเรื่องแย่ๆแบบนี้
ฉันก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้ที่นี่เหมือนกัน เอาเป็นว่าฉันจะไม่ถือโทษโกรธพวกคุณนะคะ ถ้าคุณให้พนักงานคนนี้มาร่วมพูดคุยธุรกิจในครั้งนี้ด้วย ก่อนอื่นเนี่ย ฉันขอชื่นชมพนักงานของคุณก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้พนักงานคนเนี้ย พวกเราคงไม่ได้มานั่งทานข้าวในห้องส่วนตัวแบบนี้หรอกค่ะ ตัวแค่นี้แต่กลับกล้ายืนหยัดต่อความถูกต้อง กล้าสู้กับตำแหน่งผู้จัดการ พนักงานคนเนี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณพวกคุณสองคนมากๆเลยนะคะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ฉันควรทำก็เท่านั้นเองค่ะ
เธอคือพนักงานใหม่ที่ช่วยน้องเด็กเสิร์ฟไว้เมื่อวันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอเนี่ยทั้งใจดีแล้วก็มีความสามารถ การที่เราจะเป็นหัวหน้าคนเนี่ยต้องมีความรอบคอบ ไม่อ่อนจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป ตอนนี้ตำแหน่งผู้จัดการสาขาที่ฉันกำลังจะเปิดใหม่เนี่ยกำลังว่างอยู่ ฉันจะยกตำแหน่งนั้นให้เธอก็แล้วกัน และฉันก็แน่ใจนะว่าเธอจะทำมันออกมาดีแน่นอน
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
งั้นเราไปคุยเรื่องธุรกิจกันต่อเลยไหมคะ
ดีเลยค่ะ